พี่น้องไอ้กุ้ยให้ไอ้กุ้ยให้ไอ้ตุ้ยถือสองกล่องไปเลย
มาอย่างเนี่ย
ไม่ยัง ไม่ยัง
ป๊าด
ถือให้บ่นักบ่
ได้รอบหลายปีบ่เห็นผู้นี่ บ่เห็นผู้นี่โดนแล้วนะเนี่ย
ค้าขายทุเรียนมาเมื่อพ่อเบิดงานไปมันขายทุเรียน ถือให้บ่ ย่านนะ ไปงาน
มาแล้ว คือว่าสีนี้บ่มี คือว่าสีนี้บ่มีคือมีอยู่ไส มาแล้วจ้ามาแล้ว
ป๊าดอันนี้นี่บ่มารับสมาชิกใหม่อันนี้ติ
ใช่ใช่ใช่
ซับไผ่ดีตัวนี้
อ่า ห้องน้ำอยู่ทางไหนคะ แม่จะเข้าห้องน้ำ
อ๋อเข้าห้องน้ำได้มีครับเดี๋ยวผมพาไปครับแม่
ครับผม
อืม โอ้ตัว อันนี้บ่เสื้อไผ่เนี่ย
แม่น
นี่บ่เจ้
แม่นค่ะ
มา
ช่วงเงียบ จัดการเรื่องหนึ่งอาทิตย์ค่ะ คักขนาดเลย
วันที่13 13
113อันนี้นะ
โอ้
เอาเฮียนี่กล่องให้ยัง
เอา
กล่องให้ยัง บอกว่าถ้าเห็นสองกล่อง
ยังนี่ โอ้ย
ค่ะ น้ำเปล่า
น่าเห็นหรือยัง
มาแล้วค่ะพี่น้องมาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วก็คือตอนนี้ กำลังนั่งแบบจิบกาแฟโอวัลตินค่ะ อันนี้คือ
น่าจะเป็นน้ำมะตูมน้ำอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ ขอบคุณ บอ
ไปเบิ่งว่าไปเบิ่งเนี่ยในคันนี้อ่ะมาเบิ่งกันหน่อยนะ
ไหนคันไหนอ่ะ คันไหนไปไหน นี่เหรอ เอามาดูก่อน
ครับไป
ไปดูก่อนมา
โอ้นี่บอกสมาชิกใหม่เนาะโอ้ย
โอ้โห ไปดูข้างหน้าก่อน
อาเหา สวัสดีครับลุงตู่ สวัสดีครับป้าหน่อย มาอย่าง
โอ้โห จวดเลย
มาเบิ่งรถเตี๋ย
เอาแมสก่อนอย่างว่าเนี้ย
โอ้ยอันนี้ดิแม่สมาชิกใหม่เนี่ย
จวดเลยค่ะ สมาชิกใหม่
โอ้ย
สมาชิกใหม่นะจ๊ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ สมาชิกใหม่เด้อค่ะเด้อ
โอ้ยเซอร์ไพรส์ดีนะ
คุณยายวันนี้คุณแม่สุภาพ มาซะไพ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะจ๊ะ สมาชิกใหม่ต้อนรับ มาต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะผู้ใหญ่บ้านสายจวด ค่ะ เฮงเฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวย พี่น้อง เบิ่งเอา สวยบ่จ้า
เสื้อไผ่เดี๋ยวนี้เสื้อไผ่
ซับไผ่ซับไผ่
เสื้อไผ่เนี่ย
ซับไผ่
เซอร์ไพรส์รถเมล์ติแม่
เสื้อไผ่เราเนี่ยมัน
เอาคนละข้าง
เอาคนละค่ะเอาคนละค่ะคนละค่ะ เอาไทยเนี่ยมีให้น้ำหนึ่ง เขาจะขายเอาอยู่เขามีมือไทย เอาสีไทยให้เอางาม
โอ้ย เซอร์ไพรส์ดี
คนละค่ะคนละค่ะ
เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยปังปังปัง
โอ้เซอร์ไพรส์ดีแม่
เปิดเลิกเปิดเสือค่ะ
บารมีคุณแม่
ครับผม
บารมีคุณแม่สุภาพ
โอเคค่ะ
บารมีคุณพ่อสงกรานต์
จ้าพอสงกรานต์เลยมาดีใจน้ำลูกน้ำเต้าเด้อเฒ่าเด้อ เดี๋ยวบอกพอสงกรานต์แล้วก่อนพูดอ่ะคนหัวลุกไหม
โอ้ยคนหัวลุก
เฮ้ยพูดนะคนหัวลุกยากยาก
บอกเล่าแล้วเรามานำ
บอก เออ
โอ้ยพี่น้อง
เฒ่าเอ้ยเฒ่าพอสงกรานต์น้ำวงศามาขึ้นมา
ดีใจน้ำลูกน้ำเต้า
รับรถมารับสมาชิกใหม่เด้อเฒ่าเด้อให้พ่อให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดมาได้ไทยน้ำวงศา ไอเป็นบุญบารมีของ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเด้อผ้าไปผ้ามาขึ้นเหวลงห้วย ให้มารับเอามือนี้สมาชิกใหม่ให้ได้ เงินแสนเงินล้านหลายหลายล้านร้อยล้านพันล้านเด้อลูกเด้อสาธุคุณพระคุณเจ้าคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อสงกรานต์น้ำมงสากับมารับน้ำลูกและเต่าเด้อให้ลูกให้เต่าร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮง
แม่สุภาพกำลังให้
ปังปังปัง
รถใหม่ของคุณแม่สุภาพ
เฮงเฮงเฮงปังปัง
รถใหม่ของคุณแม่สุภาพ บอกผิดรถใหม่ของคุณพ่อ่ผู้ใหญ่บ้าน
ไม่ใช ไม่ใช่อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ของคุณแม่คิวต่อไป
ของคุณแม่นี่ขั้นตอนต่อไปโอผาด
โอภาส
ขาวขาด
โอผาด
ลาเฟอร์
ค่ะโอเคค่ะโอเคสวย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 
ว่างามดีแม่เปิดข้างในด้วย
เฮงเฮงเฮงปังปังปังไปดูข้างในสิคะ
งามงาม
ครับผม
เปิดดูดิ
ดูข้างในหน่อยจ้า วันนี้วันรวยวัน
โอ้
ดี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  ให้กับที่ต่อ
ยักษ์ที่นั่งนี่
ซ้ำกันบ่นี่
ตามกันกับขั้นของหันล่ะ
ซ้ำกันบ่ป๋า
ยักษ์ที่นั่งค่ะ
แม่นเท่ากัน
เจ็ดที่นั่งครับคุณแม่
เอ๊ะที่นั่งเป็นบ่
เจ็ดที่นั่งครับ
ค่ะโอเค
เป็นรถครอบครัว
ตามกันกับขั้นของฝา
ผสม ตามรถครอบครัว
รถลุยกันรถลุย
ครับนะครับ
ไม่เป็นรถของพวก
หรือว่าครอบครัวหรือว่าสปอร์ตผู้เดียวก็ได้ครับผม
โอ้
มีไทยด้วยครับ
ครับนี่จะเป็นประตูไฟฟ้าครับเนาะ
โอ้ไฟฟ้ากัน
ครับเป็นไฟฟ้าครับกดปุ๊บเป็นเลยครับ
โอ้
ครับเป็นประตูไฟฟ้าครับ อันนี้มันจะเป็นรีโมทครับเป็นรีโมท
เฮา อยากได้ รุ่นนี้นั่นเสริมเติมแต่งไปแต่งเอา
ครับ ไปแจ้งเอาก็ได้หรือว่าติดต่อผมก็ได้
ได้มาขับแล้วคนละขับ
ขึ้นนะแม่นะแม่ขึ้นดูครับครับ รุ่นเดียวกันมากับนั่นไหมเนี่ย รุ่นเดียวกันแทนอะไรดีไหมเนี่ย
ใช่
รุ่นเดียวกันบอกโอ้แต่ว่าอันนี้เป็นสีดำเนาะ
ใช่ ตัวนี้สีดำตัวนี้จะท็อปกว่ามั้งต้องถามนี่กูรูนี่
อันนี้รุ่นท็อป
ต้องถามป๋านี่
ปกติมันต้องมี
มันมางามของเพิ่นเพิ่นว่ามันงามกว่าหมู่เพิ่นว่าเออนั่นนั่น
<laughs> งามมักไผมักมัน
เออโอ้สวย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 มาก นี่ไหมเนาะหน้ามันสวยมากเลย
แล้วแต่คนมักอะ มักก็ว่ามื้อนี้วันที่13ออกเนี่ย13อีกนะนี่
อืม เอามือนี่13มา12
13ตัว
จะในจังหวัดค่ะ
เสื้อไผ่ดีไหม
ธรรมดาครับ
ใช่ไหม เอา เท่าไหร่นะ ใส่วิจารณญาณแม่นวะในการรับชมแม่นวะ
ใส่พิจารณาจักรยานเด้อพี่น้องเด้อ มือเจ้า
บ่ฟังดู
ป้ายแดงเท่าใดก่อน
กุญแจหยังกุญแจเลยทะเบียนกุญแจ
ป้ายแดงเท่าไหร่ดูเองค่ะ
30888
ดูเองแล้วนะจ้า
มันไทยมันนั่นบ่
หมานไผหมานมัน
ตาไผตามันแล้วแต่ผู้ใดผู้ใด
โศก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  อันนั้นน่ะงามอ่ะ
บ่หมายถึงว่ามันลุยๆสำหรับแก้บังไฟ
อืม มักไผมักมันล่ะ
ลุยกว่าสวยกว่าค่ะ
สิทาที่เอาขาดละ
เอาผ่าน
สิทาที่เอาขาดนั่งละ
ได้แค่